ฮัลโหล พี่บอยอยู่ที่ M c o r t i e r นี่คืองานที่ใหญ่ที่สุดของผู้หญิงไทย Her Awards นะคะ เป็นงานที่รวมพลผู้หญิงที่จะประกาศให้โลกนี้ได้รู้ว่าผู้หญิงไทยเก่งแล้ว สร้างแรงบันดาลใจขนาดไหน Her Awards รางวัลแรกในประเทศไทยที่มอบให้กับผู้หญิง และเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และพี่บอยมั่นใจว่าผู้หญิงทุกคนที่ได้รางวัลนี้จะภูมิใจเหมือนกับวันนี้ที่พี่บอยมายืนในงาน และภูมิใจเหลือเกินที่เกิดรางวัลนี้ขึ้นมา Her Awards ซึ่งจัดขึ้นโดย UNFPA นะคะ องค์การสหประชาชาติที่มีหน่วยงานพูดเรื่องประชากร รวมไปจนถึงการรวมตัวของ Ninja Perfection และบุรพามารวมกันในการที่จะทำงานดีๆนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่า Her Awards ค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับการติดต่อให้ร่วมแคมเปญนี้ค่ะ เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ยังไงมั่ง แต่ว่าทุกวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าโดนัทเป็นคนที่แบบอยู่ได้ด้วยการดูชีวิตของคนอื่นค่ะด้วยการได้แรงบันดาลใจจากคนอื่นโดนัทเป็นคนชอบสนใจเรื่องคน
เออ สำคัญเนาะ
ใช่รู้สึกว่าเราสนใจเรื่องคนอยากรู้ว่าเขามีความคิดยังไงเขา ผ่านอะไรมาเขาสนใจอะไรเขามองโลกยังไงอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามัน inspire เราในฐานะการเป็นผู้หญิงนะคะจริงๆทุกวันน่ะเราก็ไม่ได้อยากได้คำชื่นชมหรอกแต่ว่าเราก็รู้สึกดีเวลามีคนมาบอกว่า เฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มันดีนะเรารู้สึกว่าแคมเปญเนี้ยมันดีที่แบบมันเหมือนได้ส่งต่อพลังแล้วก็ได้ขอบคุณผู้หญิงด้วยกันแล้วก็เป็นการบอกให้เขารู้อะค่ะว่าเออมันดีทุกวันมันดีแล้วมันมีความหมายอะค่ะโดนัทยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนแม่เราอย่างเงี้ย เราลองสิตื่นมาแล้วบอกแม่ว่าแม่ขอบคุณนะ ที่ทำให้มีวันนี้
อา
แม่ร้องไห้นะแต่ขณะเดียวกันแม่ก็จะรู้สึกอิ่มเอมหัวใจอะค่ะ
อืม อืม
โดนัทว่ารางวัลนี้มันเป็นการ มอบความอิ่มเอมหัวใจกลับไปให้กับผู้หญิงทุกๆคนใช่
ทุกๆคนอืม
อะไรคือพลังในตัวหนูใช่ไหมคะจริงๆมันก็คือตัวหนูเองที่สร้างพลังให้ตัวเอง เพราะหนูรู้สึกว่าการที่หนูเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วบนโลกเนี้ยหนูจะไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยแขนงอกสิขางอกสิอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเดียวที่หนูทำได้คือยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเองแล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดินหน้าต่อไปอะค่ะเราไม่สามารถจมปักอยู่กับความพิการได้เพราะว่าถ้าเราจมปักความพิการอะเราก็จะเศร้าอยู่ตลอดไปครอบครัวเป็นโรงเรียนที่แบบเจียระไนเม็ดอะไรสักอย่างที่มันไม่ได้สมบูรณ์แต่เขาสามารถเจียระไนออกมาให้สวยได้แล้วก็เติบโตมาอย่างมีคุณภาพได้เอาจริงๆสิ่งที่หนูทำอะหนูไม่ได้เอาความพิการมาเป็นข้ออ้างเลยแล้วหนูก็ไม่เคยบอกว่าเฮ้ยหนูพิการแล้วหนูทำได้นะทุกคนต้องมองหนูเป็นแรงบันดาลใจนะหนูไม่เคยเอาคำนี้มาพูดแต่ว่าเวลาหนูอัดคลิปอะหนูจะใช้ตัวตนหนูในการสื่อสารเลย
ลด
Her Awards คือรางวัลที่ให้กับคนที่ทำงานเป็นที่ประจักษ์สำหรับผู้หญิง ด้วยกันค่ะแต่คำว่าผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่ว่าต้องเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ
เออ
เป็นเพศไหนหรือใครก็ได้ค่ะ แต่ได้ทำอะไรเพื่อผู้หญิงจริง ๆ แต่เพียงแต่ว่าหนูบุ๋มเชื่อว่าในประเทศไทยมีอีกหลายคนมากเลยที่ไม่ได้มีกล้องมีแสงเหมือนบุ๋มค่ะแต่เขาได้ทำและลงมืออย่างจริงจัง
อ่า อืม
ทำมานานมากแล้วด้วย แล้วรางวัลเนี้ยจะเป็นรางวัลที่ ตอบแทนค่ะ ตอบแทนและเป็นการขอบคุณเขาค่ะ
อืม
ในสิ่งที่เขาทำเพื่อให้เขาได้มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆเพื่อผู้หญิงต่อไปค่ะ พลังของผู้หญิงตรงนี้จะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น แล้วพอเขาได้รางวัลตรงนี้ไปเขาก็จะไปขยายผลนึกภาพออกใช่ไหมคะ แล้วปีนี้100 คน ปีหน้าอีก100 คน แล้วจะพลังมันจะยิ่งใหญ่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นฟังแล้วขนลุกมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมี Her Awards ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่รวมตัวผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงมีความสามารถและ ในอนาคตก้าวไปสู่การเป็นช่องทางในการที่จะพูดแทนผู้หญิงไทยทั้งหมด
ใช่ค่ะ เป็นรางวัลดีๆ ที่ดีมากๆเลยค่ะ บุ๋มถึงไม่รอช้าเลยค่ะ ที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
เบนมาทำอะไรกับ Her Award
คือผมรับหน้าที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการมาเป็น entertain ให้กับ คุณผู้ชมทุกๆคนในคอนเสิร์ตนะฮะก็จะมี Her Concert พอมีไอ้แตกยอดมาเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมันเหมือนกับว่า เราได้มีส่วนร่วม หรือว่าเราสามารถแสดงพลังได้ว่าเออฉันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นด้วย แล้วก็เป็นสนับสนุนในการทำดีอ่ะเวทีแสงสีเสียงมันสามารถพาเราไปได้อีกมิติหนึ่งอ่ะซึ่งเรียกว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของการดูคอนเสิร์ต
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆจริงๆ เพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าในชีวิตนี้เนี่ยจะได้รับการบอกเล่าว่าเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เก็บชีวิตที่เหลือๆทำให้ดีจะได้ไหม
โอ้โห
แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม แค่นี้
หนึ่ง
ฟังไหมมาไหม
หนึ่งท่อนแค่หนึ่งท่อนก็ยังต้องอยากฟัง
เพราะเพลงบางเพลงเนี่ย คนฟังเขาบอกมันเหมือนอ้อมกอด พอฟังแล้วเหมือนเขาได้รับการกอดปลอบประโลมเขา เพราะฉะนั้นเราก็จะทำหน้าที่ของเราในส่วนนี้ให้ดีที่สุด
แม่ต้องพูดแล้วล่ะว่า Her Concert มันต่างกับคอนเสิร์ตอื่นยังไง
มันต่างกันตรงที่ว่ามันจะรวมตัว7ตัวแม่ นะที่จะมายืนอยู่บนเวทีเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามารวมตัวสร้างความสุขให้กับคนดูเนี่ยเราได้ทำสิ่งดีๆ กลับคืนให้กับสังคมด้วย สิ่งที่นายอยากจะสื่อสารคือ
ของเรา
เรื่องของกำลังใจ นะคะความเข้มแข็งที่มันมีอยู่ในตัวผู้หญิงทุกคนจริงๆเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาดึงตรงนี้ออกมาให้เขามั่นใจให้เขาแข็งแรงขึ้นให้เขากล้าที่จะแสดงออกให้เขากล้าที่จะออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง
อืม
ค่ะผู้หญิงคือเพศแม่เนาะเราก็ต้องบอกผู้หญิงพิเศษอยู่แล้วคือไม่ได้บอกว่าเพราะเราเป็นผู้หญิงแต่ว่าในมุมมองของเราอ่ะแม่คือผู้ให้ชีวิต แม่คือผู้ให้ชีวิตเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยเป็นผู้ให้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยตินามอยากจะให้ผู้ที่ให้ชีวิตตรงนี้ได้รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่ะมีตัวตนที่ชัดเจนว่าเขาอ่ะมีความสำคัญ เขามีศักยภาพ
อ่า
ในการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนอกจากการให้ชีวิตเขาทำอะไรได้มากกว่านั้น อย่าง Her Award เนี่ยเป็นปีแรกใช่ไหมเป็นปีแรกเป็นรางวัลเพื่อที่จะขอบคุณเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกๆคนนะคะหรือบุคคลใครก็แล้วแต่ที่ทำองค์กรที่ทำให้ทำงานเพื่อผู้หญิงจริงๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตที่จะมีต่อๆไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะตอกย้ำว่า
เป็นรางวัล องค์กร
ทุกคนมีความสำคัญทุกคนทำเพื่ออะไรมีแบบว่ามีเป้าหมายเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ตินาภูมิใจมากๆในการเป็นนักร้องคือว่าเพลงของเราเนี่ยอยู่กับเขาอยู่เป็นเพื่อนเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆวันที่ 22 กันยายนนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจนะคะ
อ่า
มาเป็นส่วนร่วมในการที่เราจะมาเชิดชูหรือว่ามา celebrate ผู้หญิงบุคคลเหล่านั้นที่ทำงานเพื่อผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจเจอกันนะคะกันยายนนี้ค่ะกับ Her Concert ขอบคุณพี่ตินาค่ะ
ต้อง Thank you ขอบคุณค่ะมากันเยอะๆนะคะ